โอเค ต่อไปนะครับ ขอพูดกลับมาที่เรื่อง Digital Marketing ขั้นตอนที่ 3 นะครับ Study Customer Insights หรือว่าการศึกษาลูกค้าของเราให้มากขึ้นนะครับ จริงๆที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าธุรกิจจะออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะครับ เราก็จะมีลูกค้าที่เขาเคยซื้อสินค้าและบริการเราอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรามีเวลาว่างนะครับ ควรจะมาศึกษาให้ถ่องแท้ให้ลึกมากขึ้นเลยว่าลูกค้าเราเนี่ย คือใครนะครับ ซึ่งจริงๆในทางดิจิตอลเนี่ย ถ้าใครใช้ Facebook Page นะครับ เหมือนกับภาพที่อยู่ตรงกลางนี่เนาะ มันจะเป็นหลังบ้านของ Facebook เขาเรียกว่า Consumer Insights หรือว่า Audience Insights ครับ ไว้ดูสถิติ ลูกค้าที่เขาเคยมาเพจของเรา มาทำกิจกรรมต่างๆในเพจเรานะครับ ข้างล่างก็คือ Google นะครับ ใครใช้ Google Analytics นะครับ ก็จะมีการผูกเว็บไซต์ตัวเอง กับ Google Analytics เพื่อจะดูสถิติต่างๆ หรือขวามือนะครับ เขาเรียกว่า YouTube Analytics บางคนทำวิดีโอขึ้นเพื่อโปรโมทสินค้าและบริการ ธุรกิจตัวเองเนี่ย ก็ต้องมานั่งดูว่า เอ๊ะ แล้วคนที่เข้ามาดูน่ะ เขาดูนานไหม เขาดูกี่นาทีนะ มีคนเข้ามาดูกี่คน ดูออกไปตอนไหน ดูจากประเทศไหนบ้าง ใครชอบไลค์บ้าง ใครไม่ชอบ dislike นะครับ มาคอมเมนต์เท่าไหร่ มีแชร์บ้างไหม อะไรเงี้ยครับ อันนี้คือตัวอย่างของการดู customer insight หรือว่าพฤติกรรมของลูกค้าของเรา ยังไม่ต้องบอกถึงลูกค้าใหม่ในอนาคตนะครับ เอาลูกค้าปัจจุบันหรือว่าในอดีตก่อนนะครับ คราวนี้คำถามครับ 3 ภาพนี้ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้าน Facebook นะครับ หลังบ้านของ Google หรือว่าหลังบ้านของ YouTube เนี่ย ท่านไหนเคยเอามาดูมั้งครับ ท่านไหนเคยเอามาดูบ้างเอ่ย หรือว่าคุ้นๆไหมเอ่ย ดู Facebook Page ทุกวันเนี่ย แล้วก็กดคำว่า Audience Insight แล้วก็เอามาดูบ้าง กดแล้วเราก็จะเห็นว่า เอ้ย มีคนมาดูผู้ชายผู้หญิง ช่วงอายุเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์นะ เขามีไลฟ์สไตล์เป็นยังไง เขามาจากจังหวัดไหนบ้าง หรือว่าเมืองไหนบ้าง ประเทศไหนบ้างอะไรเงี้ย ท่านไหนเคยดูข้อมูลเหล่านี้ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังบ้านของ Facebook Page ตัวเอง หลังบ้านของเว็บไซต์ตัวเอง หรือว่า YouTube Channel ของตัวเอง โอเค คุณ Byun นะครับ BYUN บอกเคยดูในเพจแต่ยังไม่ได้ศึกษา โอเค เพิ่งหัดใช้ Google กับ Facebook นะครับ โอเค ดีแล้วครับ หัดใช้เยอะๆเลยนะครับ สนุกมาก จริงๆ 2 tool หรือว่า 2 แพลตฟอร์ม คือ Google กับ Facebook เนี่ย ก็น่าจะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ที่คนใช้กันแล้วนะ เคยดู Google นะครับ โอเค Google เนี่ยเป็น Search Engine เนาะ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ โดยคนก็จะ search หาสินค้าและบริการใช่ไหมเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่ข้อ 1 ก็เลยบอกว่าคุณต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่งั้นเวลาคนหาเนี่ยหาไม่เจอนะ หายังไงก็ไม่เจอบางทีพิมพ์ชื่อบริษัทเรายังไม่เจอเราเลยใช่ไหมครับ ก็ต้องแน่ใจว่าเรามีตัวตนหลาย ๆ ที่เนาะ เคยดู Google ใครเคยใช้ Google AdWords ไหมเอ่ย ใครเคยซื้อโฆษณา Google ไหมครับ เคยครับ โอ้ เป็นไงยากไหมครับ ใครเคยซื้อทั้งโฆษณา Google และโฆษณา Facebook บ้าง ซื้อแบบหลากหลายที่เลย เพราะว่าในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ย เวลามีสัมมนาออนไลน์ หรือว่ามีคอร์สสัมมนาข้างนอกเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะสอนเรื่องยิง ad เฟซยิง ad Facebook ยิง ad Facebook ใช่ไหมก็จะไปทาง Facebook มากกว่า ไม่ค่อยมีคนพูดถึง Google เท่าไหร่ แต่จริงๆ Google ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของ Product หลายร้อย Product รวมถึง YouTube ด้วยเนี่ย ขนาดสเกลของโฆษณาครับมันใหญ่กว่า Facebook นะ มันใหญ่กว่า Facebook เพราะมันรวมเอาเว็บ .com ทั้งหลายมาเป็น network เดียวกัน แล้วผ่าน Search Engine 2 ตัวก็คือ YouTube ซึ่งเป็น Search Engine อันดับ 2 ของโลก แล้วก็ Google ซึ่งเป็น Search Engine อันดับ 1 ของโลกนะครับ โอเคเสื้อของ Facebook นะครับ โอเค ของ Google Facebook ดีแล้วครับ โอเค แต่เรื่องโฆษณาออนไลน์ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ แต่ว่าเนื่องจากคนในโลกหรือว่าคนในประเทศไทยเนี่ยใช้ Google เยอะใช้ Facebook เยอะ เราก็จะควรจะไปอยู่ตรงนั้นเนาะโฆษณาควรจะไปอยู่ที่ที่คนอยู่นะครับ ไม่ใช่ไปขึ้นที่ที่คนไม่อยู่แล้วนะครับในโลกออนไลน์เราก็ต้องเลือกเหมือนกัน ในโลกออฟไลน์ปัจจุบันนี้ก็หายล้มหายตายจากกันไปแล้วนะครับ ก่อนที่โควิดจะมาซะอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ ทีวี magazine หรือว่าแม้กระทั่งบิลบอร์ดหรืออะไรเงี้ยนะครับ บางอันก็ยังพอใช้ได้นะ ถ้าเป็นพวกจอดิจิตอล out of home media นะครับ แต่หลาย ๆ สื่อที่เป็น traditional ก็ไม่อยู่กันแล้วนะครับสงสัยว่าทำยังไงถึงจะให้เว็บของเราขึ้นลิงก์แรก เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ ถามถูกคนมากเลยนะ <laughs> เพราะอันนี้ต้องใช้ Google Search Engine Marketing นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีคงจะต้องพูดยาว แต่ว่าพูดสั้นๆ ก็คือการที่เราจะได้อยู่อันดับ top ของผล Search นะครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนคือส่วนที่เป็นผล search ตามธรรมชาติเนาะ คือถ้าเว็บเราดีแล้วตรงกับสิ่งที่ลูกค้ากำลังหา เราก็จะขึ้นมาอยู่ที่ top ครับ แต่ถ้าส่วนที่ 2 คือส่วนของโฆษณา คือถ้าเว็บเราดีแล้วเราก็ใส่เงินเข้าไป เพื่อที่จะซื้อ keyword ที่เป็น keyword ที่ลูกค้ากำลังหาด้วย เราก็จะมีโอกาสอยู่บน top มากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามการคำนวณลำดับที่จะโชว์นั้น เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ มีการคำนวณสูตรเยอะมากมาย การที่จะใส่เงินเยอะๆให้เราขึ้นมาอยู่อันดับแรกๆของ Google นั้น Google ก็ไม่ได้จะขึ้นให้เสมอไปนะครับ เว็บเราข้อมูลของเราธุรกิจของเราก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ลูกค้า search อยู่ นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจจะ ไม่ได้พูดลงรายละเอียดนะครับ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของข้อมูลในเว็บเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูข้อ 4 ดีกว่า